สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 219 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 200 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533 นะพี่นะหรือจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะแล้วก็ช่วงท้ายคลิปวันนี้มีรายการพิเศษมาให้3รายการครับผมเดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1ก็จะเป็นสมเด็จ หลังรอยพระพุทธบาทออกวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับผมเป็นของหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะรายการที่1องค์นี้จะมีกำไลแขนนะครับนี่องค์นี้สวยนะนี่องค์นี้สวยๆเลย นี่ครับรายการที่1นะแต่อาจจะมีกระทงกระเทาะมั่งก็เป็นธรรมชาติของพระนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหม ด้านหลังจะเป็นพระพุทธบาทนะสระบุรีนะครับผม นี่ นะครับ รายการที่1นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยออกวัดพระพุทธบาทสระบุรีครับผมนี่ องค์นี้จะมีกำไลแขนนะครับนี่เห็นไหม นี่มีกำไลแขน นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นปู่ทวดพระครูใบดีกาขาวรายการที่2นี่ ปู่ทวดพระครูใบดีกาขาวนี่ครับ องค์นี้รายการที่2นะครับ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตครับผมเป็นรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตรายการที่3นี่ เป็นปี 2500 นะครับนี่ปี 2500 นี่นะ นี่ครับ นี่ เป็นปี 2500 เป็นรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมนี่ ครับ200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นปิดตานามิหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาครายการที่4นี่พร้อมเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นปิดตานามิหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมนี่ ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยารายการที่5นะครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นปิดตารายการที่6ครับผม นี่ครับ นี่ เป็นปิดตารายการที่6นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่7ครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ ปี2511รายการที่7นะครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่7 200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะรุ่นรักพ่อครับผมในปี2560นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นรักพ่อนี่ครับ เป็นปี60นะนี่ สวยๆเลย นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9ก็จะเป็นเหรียญวัดพนัญเชิงนะครับผม นี่ เป็นเหรียญวัดพนัญเชิง รายการที่9ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่10นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง นี่นะครับ รายการที่10รุ่นปิตุภูมินะครับผมนี่ ออกจังหวัด101นะ นี่ครับ รายการที่10ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อจาดรายการที่11นะครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นขุนแผนรายการที่12เป็นขุนแผน แร่เหล็กน้ำพีนี่ ขุนแผนแร่เหล็กน้ำพีรายการที่12นะครับขุนแผนแร่เหล็กน้ำพีนะครับผม นี่ รายการที่12ครับผมนี่ครับ200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนี่รุ่นสร้าง โรงพยาบาลนะปี09นี่ นะครับเหรียญนี้รายการที่13นี่รุ่นสร้างโรงพยาบาลปี09ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะครับผม รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะรายการที่14ปี2500ครับผม นี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นปิดตารายการที่15ครับผม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รายการที่15นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นเหรียญอาหารข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญ นี่ รายการที่16ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมรายการที่17นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อมุมรายการที่17ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สวงรายการที่18ครับผม นะครับรายการที่18นะครับผมองค์นี้รายการที่18 200 บาท ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนนี่ รายการที่19นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนรายการที่19นะครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่20นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะรุ่นลายเซ็นครับผมปี36นี่รายการที่20นะครับ นะครับเป็นรุ่นลายเซ็นนะ นี่ครับปี36นะครับนี่พร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย200 บาท รายการที่20ต่อไปเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมนี่ รายการที่21นะครับเป็นเหรียญผ้าปาก พุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมนะครับผม นี่ข้างหลังจะมีโค้ด1082นะครับผม นี่ ครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรายการที่22นี่ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการที่22ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่23เป็นพระกิ่งบัวเข็มวัดคุ้งตำหนักนะครับผมนี่พระกิ่งบัวเข็ม นี่วัดคุ้งตำหนักนะครับ นี่ วัดคุ้งตำหนักนะนี่ แต่ตรงนี้เขย่ากิ่งไม่ดัง เนี่ยกิ่งนี่เขาไม่ได้ฝังกิ่งนะครับผมไม่มั่นใจนะรุ่นนี้200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นรายการที่24นี่ ผมต้องขออนุญาตผมจำไม่ได้ นะเนี่ยได้มาแบบนี้เลย หลวงพ่อโตไหมเนาะพิมพ์นี้ต้องเป็นหลวงพ่อโตครับผมหลวงพ่อโตบางพีอ่ะ นะครับ เนี่ย น่าจะเป็นหลวงพ่อโตบางพีนะเนี่ยรายการที่24ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นรูปเหมือนพระผงรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตรายการที่25องค์นี้น่าจะเป็นพวกรุ่น108 ปีรุ่น100เท่าไหร่นะข้างหลังเขาจะเป็นลายเซ็นโตเนี่ย โตพรหมรังสีแบบนี้นะครับนี่เนื้อหามวลสารก็จะแบบนี้เลยนะนี่องค์นี้รายการที่25นะครับผมเนี่ยหลังลายเซ็นแบบนี้นะครับ เนี่ย 200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็น พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนรายการที่26องค์นี้พร้อมตลับมาแบบนี้แล้วนะครับผมนี่ไปพร้อมตลับแบบนี้เลย นี่ครับ นี่นะพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นรายการที่27เป็นขุนแผนขี่หงส์พายหลวงพ่อกวยครับผมเนื้อหาก็จะเก่าๆอย่างนี้นะเนี่ย นะครับ เนี่ยเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่27นะครับรายการที่27นะ นี่เป็นขุนแผนขี่หงส์พายนะครับผม200 บาทรายการที่27ต่อไปเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณรายการที่28ด้านหลังจะเป็นนี่เป็นรูปหลวงพ่อคูณอายุยืนแบบนี้นะไม่ค่อยได้เจอนะเหรียญแบบนี้เนี่ย เจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะครับผม นี่ ด้านหลังก็นี่เห็นไหมรูปไม่ได้เบลอนะครับเรามีต่อโค้ดเนี่ยเห็นไหมอายุยืนนะครับนี่ เนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับเป็นรูปเหมือนคล้ายๆเป็นรูปล็อกเก็ตอะไรอย่างนี้นะเนี่ยถ้าติดไว้ด้านหลังเนี่ยเห็นไหม เนี่ยน่าใช้เลยนะครับแบบนี้ นี่200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นกิ่ง หลวงปู่ หลวงอาจารย์ฟั่น กิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนี่รายการที่29นี่ รายการที่29เป็นกิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล มีเลขโค้ดนะ517แต่องค์นี้กิ่งไม่ดัง เนี่ยกิ่งไม่ดังนะองค์นี้ผมแจ้งไว้ก่อนแต่ได้ สวยเลยครับผมนี่ถ้าใครไม่ติดเรื่องกิ่งนะเห็นไหมดูเม็ดพระศกเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครไม่ติดเรื่องกิ่งนะผมว่าสวยเลยนี่เห็นไหม กิ่งอาจารย์โลครับผม200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการที่30 30ก็เป็นหลวงเหรียญหลวงพ่ออุตมะครับผม เหรียญหลวงพ่ออุตมะ นี่รายการที่30นี่นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่ออุตมะ นี่200 บาทครับผมรายการที่30ต่อไปเป็นรายการพิเศษ รายการพิเศษแล้วมารายการที่31นะองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น หลวงพ่ออะไรอะหลวงปู่ทิมเหรอผมได้เก่าอะอันเนี้ยได้เก่าเลย เนี่ย ดูดิ เนี่ยดูเนื้อหาโลหะนะ ได้เก่าเลยนะครับผมองค์เนี้ย เนี่ย แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นทางหลวงพ่ออะไรนะ เนี่ย ได้เก่าแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับ องค์นี้รายการที่31นะ นี่ผมขอ300 บาทครับผมขอ300 บาทนะครับรายการที่31นะ ผมเขียนราคาให้แป๊บหนึ่งนะครับ 31ขอ300นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่32เป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อคูณครับผมนี่ เป็นเหรียญนั่งเป็นเหรียญคล้ายๆอะไรอ่ะ เป็นเนื้อเงินนะเนี่ยแต่เนี้ยเขาเลี่ยมหลุดแกนนะเขาไม่ได้เลี่ยม เล่นๆนะแต่ผมให้ดูบัวก่อนนี่เห็นไหม แต่คนเลี่ยมมาเขาน่าจะเลี่ยมมาไม่ดี พระเลยหลุดแกนเป็นเนื้อเงินนะ เนี่ย ดูผิวครับ หลวงพ่อคูณครับผมนี่ เป็นเนื้อเงินนะครับผม นี่เลขโค้ด4430นะ นี่ โอ้วัดบ้านไร่ปี58นะครับ เนี่ย เนื้อเงินนะพี่นะแต่อันนี้เขาเลี่ยมมาไม่ดีถ้าไม่งั้นไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่เลยนะครับเนี่ยถ้าไม่งั้นไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่เลยนะเนี่ย เขาเลี่ยมมาก็แก๊กก็แก๊กหลุดแกนไปแล้ว เลี่ยมมาสวยซะด้วยนะเนี่ยเห็นไหมดูเขาเลี่ยมบัวแบบ เนี่ย เหรียญนี้เนื้อเงินผมขอ500 บาทครับผมนี่ขอ500 บาทรายการที่32นะเหรียญหลวงพ่อคูณครับผม ขอ500 บาท ยังหนักเลยนะหนักมาก นะครับขอ500นะ นะครับรายการที่32ต่อไปเป็นรายการที่33รายการสุดท้ายของพิเศษนะเป็น อะไรนะเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผม นี่มานะครับ ไม่มีเบอร์นะครับผมเห็นไหมไม่มีเบอร์นะ นี่เป็นเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผม นี่เผื่อพี่ท่านใดตามหาอยู่นะครับ นี่ครับ องค์นี้รายการที่33นะเป็นรายการพิเศษขอ500 บาทครับผมขอ500 บาทรายการที่33นะครับนี่ผมเขียนไว้ให้แป๊บนึงนี่ขอ500 บาทนะ นี่ครับรายการที่33นะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ